ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กับผมคือเก่านะครับแจ็คสามัญชนมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปน้ำตกสวนป่าหลังจากที่ผมเฮ็ดคลิปไปหลายๆคลิปแล้วพี่น้องให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยครับอยากให้ผมพาไปน้ำตกสวนป่าอีกหนึ่งรอบอยากเบิ่งเส้นทางว่าไปจังไดมาจังไดนะครับว่าแต่พี่น้องบอกว่าแต่พี่น้องขอมามันบ่เป็นเรื่องยากสำหรับผมเลยผมเต็มใจพาไปอย่างคักเลยครับพี่น้องเพื่อเป็นการโปรโมทและนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเฮาซึ่งแต่ละหม่องก็มีแต่หม่องงามๆผิดแต่ละหลายคนบ่ทันฮู้ว่ามันงามส่ำใดได้ยินแต่ผู้นั้นเว้าได้ยินแต่ผู้นี้ว่าแต่ก็บ่ทันได้เคยเห็นกับตาเจ้าของและมื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งผมได้นำคำว่าน้ำตกสวนป่านำไปพิมพ์และ search ใน Google ปรากฏว่าข้อมูลมีน้อยแฮงครับพี่น้องแทบสิบ่มีเลยก็ว่าได้ผมก็เลยสิอาสาเป็นหนึ่งกระบอกเสียงเพื่อเผยแพร่ออกไปก่อนสิไปทราบเส้นทางผมก็ขอนำข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องได้รับฟังก่อนเด้อครับพี่น้องน้ำตกสวนป่านี่เป็นน้ำตกขนาดน้อยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติโดยน้ำตกสวนป่าสิตั้งอยู่หมู่บ้านสวนป่าตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเฮานี่ล่ะครับเส้นทางที่เฮาสิใช้ในการเดินทางในมื้อนี้ก็สิใช้เส้นทางขุนหาญสำโรงเกียรติสำหรับในการเดินทางในมื้อนี้ก็สิใช้มอเตอร์ไซค์คือเก่านี่ล่ะครับผมว่ามันคล่องโตดีสำหรับการเดินทางแต่ที่จริงแล้วมันบ่แม่นครับบ่มีเงินเติมน้ำมันรถไงมันแพงก็เลยได้ขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละครับพี่น้องเฮาสิเดินทางตรงไปเรื่อยๆนะครับบ่ได้เลี้ยวไสเลยตรงไปจนกว่าสิพ้อป้ายนั่นล่ะครับป้ายบ้านสวนป่าว่าซั่นคันพ้อป้ายแล้วก็ให้เลี้ยวขวาคันตรงไปมันสิล่วงมันบ่แม่นทางสำหรับเส้นทางก็บ่ได้ซับซ้อนนะครับถือว่าไปสะดวกและคล่องตัวดีบ่ได้ปีนเขาบ่ได้ปีนภูคือน้ำตกพรหมวิหารครับตรงไปเรื่อยๆครับบัดนี้จะถามว่าจักกิโลจำบ่ได้คือกันครับผมก็ไปเรื่อยๆของผมคือกันนี่แหละครับมาจนว่าเห็นโรงเรียนแล้วครับโรงเรียนนี่สิอยู่ขวามือนี่ยังบ่ฮอดนะครับให้ตรงไปอีกสำหรับผู้ที่คอมเมนต์นะครับทักทายให้กำลังใจกันผมได้อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่ว่าตอบแน่บ่ได้ตอบแน่ก็อย่าเครียดกันเด้อครับฝากติดตามไปเรื่อยๆพุ่นละครับโรงเรียนนี่ก็ชื่อโรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้อยู่ขวามือนี่ครับตรงไปอีกแต่ว่าไปแล้วบ้านเฮาก็น้ำตกหลายสมชื่ออีหลีล่ะครับขุนหาญเมืองน้ำตกหลายคักหลายแน่ครับน้ำตกที่เฮาบ่ทันเห็นบ่ทันฮู้ก็มีอีกหลายหม่องครับเช่นน้ำตกสวนป่าที่ผมสิพาไปนี่แหละครับพี่น้องผมไปถามไผก็บ่มีไผฮู้ครับว่ามีน้ำตกแห่งนี้อยู่พอมาฮอดแล้วก็ให้สังเกตเสาไฟฟ้าอยู่ซ้ายมือนี่แหละครับผมก็บอกบ่ได้คือกันว่ามันอยู่หม่องใดให้พี่น้องสังเกตนะครับตรงเสาไฟฟ้าต้นนี้สิมีต้นไม้ใหญ่ยืนตายอยู่ขวามือเดี๋ยวผมสิขึ้นรูปภาพไว้เป็นจุดสังเกตครับพอสังเกตเห็นต้นไม้แล้วให้เลี้ยวซ้ายลงไปตามซอยนี่แหละครับพอเฮาลงจากถนนลาดยางแล้วก็สิเป็นถนนดินแดงได้ครับนี่ระยะทางสิบ่เกิน500เมตรครับถามว่ามาเทื่อแรกความรู้สึกเป็นจังไดมันก็คือหลงป่านี่แหละครับเพราะว่าเฮาบ่ฮู้เส้นทางแต่สำหรับเรื่องหลงทางหลงป่านี่มันเป็นอาชีพของผมกับครูอามอยู่แล้วผมก็เลยบ่ตื่นเต้นปานใดกับหนทางแบบนี้ถามว่าคาดหวังบ่ผมก็บ่ได้คาดหวังกับความงามน้ำตกหม่องนี้เด้อครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็นน้ำตกที่เฮาบ่คุ้นหูและน้ำตกที่เฮาบ่เคยมามันบ่เคยได้ยินสำหรับผมเลยครับแต่สิ่งที่คาดหวังก็คือความงามของธรรมชาติครับน้ำตกที่คนบ่ค่อยไปน้ำตกที่คนบ่ค่อยเที่ยวธรรมชาติเขาสิยังสมบูรณ์แบบมากครับพอมาถึงศาลหม่องนี้แล้วก็แสดงว่าพี่น้องมาถึงครึ่งทางแล้วสาธุครับให้พี่น้องขับตรงไปจักหน่อยแล้วก็สิมีหม่องจอดรถครับนี่แหละครับฮอดแล้วเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปครับ
ในสวนเขานะครับ โอ้ โอ้นี่เป็นน้ำตกนะครับ สวนป่าเนี่ยเป็นต้นน้ำนะครับผมพามาเบิ่งช่วงที่มันเป็นต้นน้ำนะครับ โอ้เห็นแล้วครับ
พูดนะสวยนะ
ถึงแล้วครับน้ำตกสวนป่า
น่ามานั่งเล่นเลย
ได้อยู่นี่
โอ้ได้นะ โอเคเลยนั่งเล่นนั่งอะไรอย่างนี้นะ
โอ
โอ้
้
พาเด็กมาเล่นสไลด์นี่อู้หวานงามเว้ย ได้นะ นี่ไง
โอ้เป็นน้ำครับ เดี๋ยวผมสิพายางลัดเลาะคลองไปนะครับ เดี๋ยวผมพา เดินเลาะคลองไปครับผม นี่ฮะ อู้น้ำเย็นเจี๊ยบเลย น้ำเย็นเจี๊ยบเลย เย็นเจี๊ยบเลยครับผม นี่ โอ้ สวยงามครับ สวยครับสวย ครับงาม เป็นน้ำตกที่สวนป่านะครับตัวนี้ มันเข้ามาในสวนนิดหน่อยครับเพราะว่าบรรยากาศสวยงามครับ นะฮะ เข้ามาในสวนป่าครับตอนนี้ รถไปครับหนทางเนี่ยครับถามชาวบ้านเรานะครับพิกัดเนี่ยผมให้บ่มั่นใจนะครับพิกัดเพราะว่ามัน ปักบ่ได้ครับเพราะว่าอยู่พื้นนะฮะ ครับ เอาน้ำตกมาฝากพี่น้องคือเก่าครับผมนี่ สำหรับ น้ำตกสวนป่านะครับ เล็กน้อยเล่นได้สบายเลยครับนี่ มันบ่ลึกนะครับ ครับตัวนี้เป็นมุมที่ธรรมชาติสร้างให้นะครับนี่ ต้นไม้มันขวางมาพอดี เฮ็ดให้น้ำมันไหลไปเลยไปถึงต้นไม้นะครับมึงเดียวสวยแห่งครับเบิ่ง มาตรฐานครับ น้ำก็เย็นนะตัวนี้เป็นด้านล่างนี่เล็กหน่อยเล่นได้แล้ว
เป็นจั่งใดครับพี่น้อง หลังจากที่พี่น้องได้รับชมคลิปไปแล้ว พี่น้องอิ่มเอิบในหัวใจบ่ครับ ที่ได้เห็นสถานที่ท่องเที่ยวงามๆ ธรรมชาติงามๆ น้ำใสๆ ต้นไม้เขียวๆ อย่าว่าแต่ไปเที่ยวต่างประเทศครับพี่น้อง บ้านเฮาก็มีหม่องท่องเที่ยวสวยงามเป็นธรรมชาติคือกันล่ะครับ ขุนหาญบ้านเฮายังมีหม่องท่องเที่ยวหลายๆ หม่อง หลายๆ บ่อนที่ยังถ่าทุกท่านไปเยี่ยมชมอยู่ครับ ในเมื่อธรรมชาติได้สร้างความสวยงามให้กับพวกเฮาแล้ว เฮาก็มีหน้าที่ที่ต้องรักษาและดูแลซ่อยกันล่ะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องรับชมคลิปนี้แล้ว เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกผมนำเด้อครับ พวกผมก็เพียงแค่อยากเป็นกระบอกเสียงน้อยๆ ที่นำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอขุนหาญให้หลายๆ ท่านได้รับชม เพื่อหลายๆ คนไปทำงานที่อื่น จากบ้านไปเฮ็ดงานหม่องอื่น ได้รับชมแล้วได้คลายความคิดฮอดบ้าน บ่มากก็น้อยเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ คลิปหน้าเฮาสิพาไปหม่องใด สถานที่ใด ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อครับ ขอบคุณครับ
ไปแล้วเด้อ ไปแล้ว